ครับ สวัสดีครับ ผมฉลาดศรีพุทธนะครับ ปัจจุบันทำงานอยู่ในตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายขายนะครับ บริษัทไดนาโฮมโปรดักต์จำกัด นะครับ แล้วก็กำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาโทนะครับ รัฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ โครงการสหวิทยาการท้องถิ่น นะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าวิชานี้น่าสนใจนะครับ เหตุผลเพราะว่า จะเป็นวิชาที่เจาะลึกนะครับในโครงการ ปกครองท้องถิ่นทั้งหมดนะครับของประเทศไทยนะครับ ได้ความรู้มากๆเลยนะครับ ความประทับใจนะครับในส่วนของที่เข้าไปเรียนใน มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ ก็ต้องบอก นะครับว่าประทับใจทีมงานทุกท่านนะครับที่ดูแล นะครับ เรียกว่าดูแลกันตัวต่อตัวเลยนะครับ แล้วก็ ให้ความใกล้ชิดนะครับ ความสนิทสนมนะครับ และที่สำคัญก็คือในส่วนของท่านอาจารย์นะครับ ผู้สอนก็ต้องบอกว่าเป็นอาจารย์ที่มีความรู้ นะครับจริงๆ แล้วก็ สอนกันแบบใกล้ชิดนะครับ ในขณะที่สอนเนี่ย นะครับก็เป็นลักษณะของการสัมมนานะครับ ทุกคนก็จะมีส่วนร่วมนะครับในการเข้าเรียนนะครับ แล้วก็ในการ ออกแบบนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ความคิดเห็นทั้งหมดเลย นะครับ แล้วก็ในส่วนของช่วงที่เรียนนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีความประทับใจ นะครับ โดยเฉพาะ <coughs> เพื่อนๆนะครับที่เข้ามาเรียนด้วยกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของข้าราชการทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ให้ความช่วยเหลือกันนะครับ และที่สำคัญก็คือในส่วนของเครือข่ายทั้งหมดเลยนะครับ หลากหลายอาชีพ นะครับ เพราะนั้น เข้ามาเรียนกันเยอะๆนะครับ โครงการนี้มีประโยชน์มากๆนะครับ และที่สำคัญก็คือ มหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยก็ต้องบอกว่า ดูแลนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็มีชื่อเสียง นะครับ ก็บอกว่าไม่ ไม่สมควรพลาดนะครับก็สวัสดีครับ